สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวภริตานสวัสดิ์ ชื่อเล่นองุ่น อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาการตลาด หลักสูตรทวิภาคี วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ ซึ่งวิทยาลัยของเราได้รับโล่รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นครั้งที่ สาม ต่อเนื่องในรอบ สิบ ปี ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ห้า ปีซ้อน และยังได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงอีกด้วยค่ะ คติพจน์ประจำใจ กล้าลอง กล้าเสี่ยง กล้าลงมือทำ ผลที่ได้คือกำไรชีวิต เป้าหมายในอนาคต ดิฉันมีความตั้งใจที่จะศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขานิเทศศาสตร์ หลังจากศึกษาจบที่วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการแล้ว จุดเด่นของดิฉัน ดิฉันมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนในเรื่องของการเรียนและการทำงาน มีน้ำใจ มีความเสียสละ มีจิตอาสา และมีจิตสาธารณะ สามารถปรับตัวให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้ดิฉันได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าดังนี้โดยรางวัลที่ได้รับจากสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ได้แก่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญเงิน การขับร้องเพลงสตริง และได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง วิชาธุรกิจค้าปลีกระดับชาติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง การแข่งขันทักษะวิชาชีพ วิชาเทคนิคการนำเสนอขาย ทั้งในระดับสถานศึกษา ระดับจังหวัด และระดับชาติค่ะ สิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจ คุณแม่ของดิฉันได้รับคัดเลือกให้เป็นคุณแม่ดีเด่น เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับรางวัลเกียรติบัตรเรียนดี เกรดเฉลี่ยสะสม สามจุดเจ็ดเจ็ด ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ศึกษาในหลักสูตรทวิภาคี สาขาวิชาการตลาดซึ่งเป็นการสร้างรายได้ในระหว่างเรียน โดยดิฉันได้ฝึกประสบการณ์ที่ร้านเดอะพิซซ่าคอมพานี ตำแหน่งพนักงานต้อนรับ ทำให้ได้เรียนรู้เทคนิคการพูดและต้อนรับลูกค้าค่ะ ดิฉันยังเป็นสมาชิกศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ซึ่งมีกลุ่มธุรกิจขายของออนไลน์ทำร่วมกับเพื่อนๆในชั้นเรียน เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางประเภทลิปสติกค่ะ ชื่อร้านว่า ที พี แป้ง underscore skin โดยได้เข้าร่วมโครงการอบรมให้ความรู้ทางธุรกิจแก่ผู้ประกอบการเริ่มต้น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตร จี เอส บี Micropreneur ทำให้เกิดความรู้และทักษะที่สามารถนำไปต่อยอดในการเรียนและการประกอบอาชีพในอนาคต การที่ดิฉันเลือกเรียนสาขาวิชาการตลาดในหลักสูตรทวิภาคี เพราะดิฉันมั่นใจว่าจะได้ทักษะในการปฏิบัติงาน รวมถึงการมี mindset กว้างไกล เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัล และมี soft skill ที่สถานประกอบการมีความต้องการในตัวผู้เรียนยุคใหม่นี้ วิทยาลัยมีกิจกรรมที่หลากหลายตามอัตลักษณ์ นั่นคือเด่นกิจกรรมนำกล้าแสดงออก ซึ่งท่านผู้อำนวยการ ดรสรัญญาแสงหิรัน และท่านผู้รับใบอนุญาต ท่านอาจารย์เผ่าพงศารแสงหิรัน มีความต้องการให้ผู้เรียน รู้จักกล้าแสดงออกผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลาย จึงทำให้ดิฉันได้รับรางวัลและมีผลงานที่ภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ